อย่าคิดแม้แต่จะต่อต้านท่านรุ่นที่เจ็ดเพราะฉันเนี่ยจะไม่ปราณีใครทั้งนั้นคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด CHANNEL และวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงในตัวของนารูโตะที่ณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวของเขานั้นเนี่ยเรียกว่าจะเป็นมาเฟียของโลกนินจาเลยก็ว่าได้ซึ่งมีความสืบเนื่องมาจากตัวของคาวากินะครับผมที่ในมังงะตอนที่ หกสิบเจ็ด นี้เนี่ยได้มีการประกาศกล้าวออกมาอย่างเข้มแข็งนะครับผมกับโค้ดว่าเฮ้ยโค้ดฉันจะจัดการกับทุกคนที่บังอาจต่อต้านกับท่านรุ่นที่เจ็ดแม้แต่น้องชายของฉันเองก็ตามนายก็เห็นแล้วไม่ใช่งั้นหรอและแกเนี่ยคิดได้ยังไงว่าฉันเนี่ยจะปล่อยแกไปนะครับผมซึ่งในการพูดของคาวากิครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้โค้ชเนี่ยถึงกับแบบว่าตกใจเลยนะครับกลายเป็นแมวข่วนพื้นเลยก็ว่าได้เพราะว่าในจังหวะที่ตัวของคาวากิเนี่ยพูดมานะครับผมโค้ชเนี่ยก็พยายามที่จะหลบหนีนะครับผมจนกระทั่งคาวากิเนี่ยได้เดินมาถึงตัวเขาแล้วก็ได้ทำการใช้เหล็กแหลมเนี่ยพุ่งตรงใส่หาโค้ชนะครับแล้วก็ได้ทำการเข้าโจมตีใส่โค้ชแบบยำตีนไก่ซุปเปอร์เลยก็ว่าได้นะครับและในขณะที่ต่อสู้กันนั้นเนี่ยตัวของโค้ชเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเสียเปรียบคาวากิอย่างจังเลยนะครับผมเสียเปรียบอย่างจังแค่ไหนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าชิกามารุเนี่ยเห็นช่องทางในการกำจัดโค้ชเลยนะครับจนต้องมาปลุกตัวของนารูโตะที่ณตอนนั้นเนี่ยกำลังเสียขวัญอยู่เนี่ยว่าทำไมลูกชายของเขาเนี่ยต้องมาเสียชีวิตนะครับชิกามารุก็ปลุกให้ขึ้นมาช่วยคาวากิกำจัดโค้ชนะครับผมแต่เนื่องด้วยอารมณ์ตอนนั้นของนารูโตะเนี่ยยังไม่พร้อมจริงๆก็เลยยังไม่ได้มาช่วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคาวากิเนี่ยก็เกือบที่จะปิดฉากโค้ชได้นะครับโดยที่ก่อนที่จะปิดฉากเนี่ยก็เลยได้มีการพูดคุยกันนะครับผมโดยที่คาวากิเนี่ยเขาก็ยืนยันคำเดิมนะครับที่พูดกับโค้ชไปเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าใครแม้แต่จะคิดคุกคามชีวิตของนารูโตะหรือว่าต่อต้านนารูโตะเนี่ยเขาเนี่ยจะกำจัดให้หมดเลยนะครับผมโดยที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่โค้ชบอกว่าอยากเจอเขาเนี่ยต้องการอะไรจากเขานะครับผมแต่อย่าคิดสองข้อนี้เด็ดขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนเขาฆ่าได้นะครับและตัวของโค้ชเองเนี่ยจะเป็นไก่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับโดยที่เอาโค้ชเนี่ยมาเป็นรายแรกนั่นเองซึ่งนี่มันเลยทำให้ตัวของนารูโตะณเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมาเฟียเต็มขั้นแล้วนะครับเพราะว่าแม้แต่ใครที่คิดต่อต้านเขาเนี่ยก็จะโดนมือขวาอย่างคาวากิเนี่ยจัดการหมดทุกคนเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้ายุคที่นารูโตะอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นยุคที่หมู่บ้านนินจาเนี่ยต่อสู้กันนะครับเพื่อแย่งชิงอำนาจหรือว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยรับรองได้ว่าโคโนฮะเนี่ยใหญ่สุดแน่นอนนะครับเพราะว่าคาวากิเองอย่างที่เราเห็นพลังเขาไปแล้วว่าเป็นพลังที่รับมือได้ยากมากนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยคาวากิก็ spoil นารูโตะเต็มขั้นเลยนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันดีว่าตัวของนารูโตะเองเนี่ยคงไม่กระทำเช่นนั้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวของนารูโตะเองเนี่ยจากบทพระเอกจะกลายเป็นบทคนร้ายทันทีเลยนะครับผมก็น่าจะไม่ได้ทำเช่นนั้นแต่ถ้าคาวากิเนี่ยไปอยู่ในยุคที่ผมบอกไปว่ายุคที่โลกนินจาเนี่ยแย่งชิงอำนาจกันแล้วก็ต่อสู้กันนะครับผมตัวของคาวากิเนี่ยจะต้องพูดเหมือนมาดาระแน่นอนว่าอย่าคิดแม้แต่จะต่อต้านพลังของโคโนฮะอีกล่ะและก็จะไม่มีพันธมงพันธมิตรอะไรทั้งนั้นซึ่งในเวลานั้นเนี่ยตัวของโอโนกิที่ยังเป็นเด็กน้อยหอยสังตัวกระเปียกเลียกอยู่เนี่ยถึงกับงงเลยนะครับผมพร้อมกับอาจารย์คู่ใจอย่างมูมัมมี่จากพีระมิดที่ยืนงงอยู่ข้างๆเช่นเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยที่คุยกับฮาชิรามะไว้เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่านะครับแต่ตัวของมาดาระเนี่ยก็ได้จัดการไปแล้วเรียบร้อยพร้อมกับบอกว่าอย่าบังอาจพูดชื่อของนินจาคนนั้นเนี่ยต่อหน้าฉันอีกนะครับก็ลงไปกองกันทั้งคู่แต่ต้องบอกก่อนว่าในเวลานั้นเนี่ยความคิดของมาดาระแล้วก็ฮาชิรามะเนี่ยต่างกันตรงที่ว่ามาดาระเนี่ยอยากจะสรรหาสันติสุขแบบที่ว่าทุกคนต้องยอมจำนนให้กับโคโนฮะแต่ตัวของฮาชิรามะเนี่ยต้องการให้จับมือกันนะครับมันก็เลยเกิดการที่ว่ามาดาระเนี่ยไปข่มขู่หมู่บ้านอื่นอย่างที่เราได้พูดไปซึ่งคาวากิเองในช่วงที่ตอนสู้กับโมโมชิกิหรือว่าโบลูชิกิเนี่ยก็มีความคิดแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับผมในช่วงที่กำลังจะฆ่าตัวของโบรูโตะซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่จะให้คาวากิเนี่ยต้องทำถึงขั้นนั้นนะครับแต่ด้วยความที่มีความคิดที่ไม่ตรงกันเนี่ยคาวากิก็ไม่สนใจนะครับแม้ว่าจะเป็นลูกแต่ถ้าเป็นภัยคุกคามหรือว่ามาคุกคามชีวิตของคุณเนี่ยเขาก็ยอมที่จะเป็นปีศาจเพื่อที่จะฆ่าทุกคนนะครับผมหรือว่ากำจัดทุกคนที่จะมาลุกลามชีวิตคุณนั่นเองนะครับซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยเขาก็เถียงกันจนตัวของคาวากิเนี่ยต้องพูดขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยแต่ตัวของคุณเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนทำเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับมาดาระแล้วก็ฮาชิรามะเลยนะครับที่มีความคิดที่ต่างกันนะครับผมและสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงลำดับต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นการพูดคุยและเจรจากันนะครับผมเกี่ยวกับพลังของคาวากิที่ตัวของชิกามารุเนี่ยตั้งใจจะไปปรึกษาห้าหมู่บ้านยักษ์ใหญ่หรือว่าพวกพันธมิตรกันนะครับผมซึ่งถ้าพูดไม่เข้าหูคาวากิหรือว่ามีการต่อต้านท่านรุ่นที่เจ็ดถึงขั้นที่เรียกได้ว่าจะทำสงครามหรือว่าจะเกิดการต่อสู้กันเนี่ยตัวของคาวากิเนี่ยมันก็อาจจะออกไปฆ่าพวกที่ต่อต้านนารูโตะอีกก็ได้นะครับผมรวมถึงบุคคลในโคโนฮะด้วยนะครับที่ชิกามารุเนี่ยกำลังกังวลอยู่นะครับว่าเฮ้ยถ้าในโคโนฮะเนี่ย ก็ไม่ยอมรับคาวากิขึ้นมาจะทำยังไงเพราะว่ามันมีคนที่ไม่ชอบคาวากิอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยไม่ชอบเขาไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าไปด่าหรือว่าอย่าไปคุกคามชีวิตของนารูโตะก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไปทำถึงขั้นนั้นเนี่ยแม้แต่นารูโตะเองเนี่ยก็ยังห้ามคาวากิไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าห้ามได้เนี่ยคงห้ามไปตั้งแต่ที่คาวากิเนี่ยกำจัดโบรูโตะแล้วนะครับผมในมังงะตอนที่ หกสิบหก นั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าณตอนนี้นะครับนารูโตะเนี่ยเป็นโฮคาเงะคนเดียวนะครับผมที่มีผู้ช่วยเนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยในเรื่องของด้านเอกสารอย่างพวกชิกามารุหรือว่าภาพโดยรวมของโคโนฮะนะครับแล้วก็เงาของโฮคาเงะอย่างตัวของซาสึเกะนะครับที่คอยช่วยเหลือเรื่องที่เป็นระดับโลกนะครับผมอย่างเช่นพวกโอซึซึกิแกะรอยโอซึซึกิอะไรที่เป็นภัยคุกคามกับโลกนะครับซาสึเกะก็จะรับหน้าที่ตรงนั้นไปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เพิ่งปรากฏมาใหม่เลยในเวลานี้นั่นก็คือตัวของคาวากินั่นเองซึ่งก็เป็นเงานะครับที่คอยสนับสนุนแต่นี้เนี่ยอาจจะเป็นด้าน dark นิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าใครมายุ่งกับนารูโตะมากจนเกินไปหรือว่าอย่างที่เราบอกไปว่าคุกคามมากจนเกินไปเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวที่พวกคุณจะได้รับนะครับจากคาวากิไม่ใช่ความประนีประนอมนะครับแต่เป็นความตายเท่านั้นนะครับแต่โค้ชเนี่ยต้องละเว้นเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวของโค้ชนั้นเนี่ยได้หยิบโล่บวกห้านะครับผมแล้วก็ป้องกัน damage สุดชีวิตออกมา <laughs> นั่นก็คือตัวของเดมอนนั่นเองมันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยคาวากิหงายท้องเต้งเทงนะครับเพราะว่าโดนแรงกระแทกหรือว่าแรงระเบิดของตัวเองที่กะจะฆ่าเขาอย่างเต็มเหนียวเนี่ยอัดใส่ตัวเองนะครับเลยตอนนี้เนี่ยหมดสติอยู่นะครับแต่ถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยดำเนินแผนความคิดต่อไปนะครับว่าใครขัดขืนนารูโตะใครกล้ามีปัญหากับนารูโตะคนคนนั้นเนี่ยต้องตายนะครับอะไรทำนองนี้เลยนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยขออีกนิดนึงละกันนะครับเกี่ยวกับพลังของคาวากิณเวลานี้เนี่ยที่ตัวของชิกามารุเนี่ยกำลังเป็นกังวลอยู่นะครับว่าใครจะรับมือเขาไหวนะครับผมซึ่งเป็นพลังที่เยอะมากๆนะครับผมแม้แต่ตัวของโค้ชเองที่ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจฉกรรจ์ในณเวลานี้เลยเนี่ยยังโดนคาวากิเนี่ยกระทืบซะเละเทะตุ้มเป๊ะมาแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นกังวลกันอยู่มากนะเวลานี้ว่าใครจะไปรับมือกับคาวากิไหวถ้าคาวากิเนี่ยจะทำอะไรตามใจชอบนะครับอย่างในกรณีของโบรูโตะที่เราได้บอกไปว่าเขานึกอยากจะฆ่าตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะฆ่าเลยนะครับผมโดยที่นารูโตะพูดอะไรมาเขาก็ไม่ฟังนะครับผมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนั่นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าในเวลานี้เนี่ยใครจะสามารถกำราบคาวากิได้นะครับเพราะว่าพลังเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี เกินหน้าเกินตาคนอื่นไปเยอะมากนะครับผมเยอะถึงขั้นที่เรียกได้ว่าตัวของชิกามารุเนี่ยกลัวซิดกันเลยทีเดียวนะครับผมพลังของคาวากิในเวลานี้ก็ต้องรอดูกันซึ่งณจุดนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าพูดผิดหรือว่าทำให้รู้สึกไม่พอใจตรงไหน หรือว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ